โอ้โห ปลากด ปลากดได้เมา โอ้ เน็ตขนาดเลย ปลากด ปรากฏว่า ปรากฏว่า สวัสดีค่ะ พี่หมอนพาแซ่บ วันนี้นะเจ้า วันนี้นะพี่หมอนจะปาทุกคนมาดูนะเจ้า ตกจ๋ำเนาะ บ้านเฮาเนาะ แต่เปิ้นฮ้องกั๋นยกยอนะเจ้าเนาะ มาดูบรรยากาศกั๋นเจ้า ว่าจะได้ป๋าก่อ มาลุ้นไปตวยกั๋นเจ้า ต๋อนนี้เมื่อคืนนี่ฝนตกหมดวันหมดคืนเจ้า ฝนตกขนาด ป๋าก็เลยขึ้นมาเจ้า ป๋าขึ้นมาแล้วก็กั๋นนี่ก็ปากั๋นมาตกจ๋ำเนาะ ตั๋วแรกแหกหมานเจ้า ได้แล้ว ป๋าสลากเจ้า เจ้า ป๋านิลน้อยเจ้า นี่ป๋า ป๋าสะเด็ดเจ้า เดี๋ยว ถ่ายต๋อนยกนี่ก่อน เดี๋ยว นี่ นี่ โอ้ย ยก ยก
เปื้อป๋าเข้าไปหาเซ็กหมดเลย โอ้ย ใต้ยกจ๋ำนี่มันแก่เนาะ
โอ้
ได้กิ๋นเนาะ ป๋าเข้ามันได้กิ๋นเนาะ อี้นะ
จ๋ำสิ่งจะกะ ถ่ายอยู่
มึงอย่าให้กูของใคร
นี่เจ้า ปะเตอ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 ะ ปะเตอะ ตั๋วใหญ่ๆ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเอามาโชว์นะเจ้าเน่อ ปะเตอะเตอะ นี่ ผ่อก่อน ป้อแม่ปี้น้อง เตอะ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  หมานเจ้า นี่ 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 โอ้โห อันนี้ของใครนี่ เจ๊ใหญ่กะ
เจ๊ใหญ่
ปะเตอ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 ะ พอละ นี่เจ้า ป้อแม่ปี้น้อง ป๋าออเจ้า
ป๋าออ
ป๋าออค่ะ ป๋าออ อันนี้ปูค่ะ
ปี้เอาข้องเนี่ยไป เดี๋ยวเอาข้องนี่ไปให้ปี้
นี่ค่ะ ปู ทั้งปูทั้งปลานะคะ โอ้โห นักขนาดเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง ปะโถ โมสังโฆ
โตนั่น
โอ้โห
ได้ตั๋ว 2 โล 2 ขีด
ดีได้ อ๋อ
แล้วดีได้อะ
ชมบรรยากาศ
เอาป๋านี่ใส่เนี่ย เดี๋ยวเปิ้นจะเอานี่ไป ไปปูไป เอาเกี่ยวข้องนี่ไปก่อน
เดี๋ยวเฮาไปผ่อตังปุ้นหน่อยเจ้าเนาะ ไปผ่อบรรยากาศตังปุ้นก่อน
โอ้ เปิ้นทำยงๆ
ผ่อก่อนเน่อ ไหนป๋าค่าวใค่หันแต๊ โอ้ แต่เจ้าผ่อหมอ โอ้ โอ้ น้ำใจ๋ก่ะ นี่ป๋าดูดนี่ ในนี่กะป๋าค่าว
โอ้ เนี่ยมันใจ๋ยังหันปี้ อยากข้องไปดีอะ ทงไปดีมันน่ะ
อ๋อ จะไปตีเปิ้น จะไปตีเปิ้น ตกแล้วเจ้า โอ้ คนนี้ได้ป๋าค่าวเจ้า ปะตกแล้ว ตกลงไปแล้ว โอ้โห โอ้โห ป้อแม่ปี้น้องเอ๋ยเนี่ย ป๋ามันขึ้นนี่เจ้านี่ ป๋ามันขึ้นต้นนี้นี่ ผ่อเต๊อะ โอ้โห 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 แล้ว โอ้โห ปลากด ปลากดได้เมา โอ้ เน็ตขนาดเลย ปรากฏ ปรากฏว่า ปรากฏว่า หามาโชว์กันมา โอ้ คลิปนี้พี่หมอนต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า